ครับวันนี้เรามาลาดลีนะฮะ ก็มาเที่ยวเขางู เป็นอุทยาน ครับ นี่ครับ บรรยากาศนะฮะ นี่เขาก็มาถ่าย wedding ส่วนหนึ่งก็มา เก็บภาพความสวยงาม ครับ
ต้องมุมไหนถึงจะสวย
ก็ เนี่ยแหละ ไล่ไปตรงนู้นเลย ค่อยๆเก็บไป
นี่ขนาดนะเปียยังถ่ายได้ขายาวเลยรู้แม่งเก่งว่ะ
จ้ะ
อูดถ่ายรูปอ่ะนะ
ไอ้ที่
โปรดดู
โอ๊ต เมื่อกี้ถามเขาเลยนะ
อะไร
มุมลับอ่ะต้องนั่งรถไป
ก็นั่งสิใคร นี่นะฮะภายในบริเวณอุทยานเขางูนะฮะ ก็ ประมาณ10 โมงยังพอเดินกันไหวเนี่ย เพราะไม่งั้นถ้าเป็นช่วงเที่ยงกลางวันบ่าย ตายแน่แน่ นี่นะฮะ ครับบรรยากาศนะฮะ เดินก็ ง่ายเพราะทางอุทยานก็ทำเป็นทางเดินให้ ไปโดยรอบ เขา บรรยากาศ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ นี่ ปลามาติดแห ปลาคราฟเนี่ย
แจ้งเจ้าหน้าที่เขาว่าให้เอาตาข่ายขึ้นไปซะ
ได้น้องเขาช่วยดึง แหมาซึ่งคนมารอบวางนะฮะ
น้องเขาทำความดี
น้องก็ทำดี ก็ทางเดินก็จะมี ขึ้นไปด้านบนนะฮะ